นี่ครับเครื่องปรุงครับมี นี่มะขาม มะขามอ่อนนะครับหน่วยใหญ่ๆกับใบมะขามอ่อนครับ นี่ข่าป่าครับ นี่ก็ ตะไคร้ครับหรือหัวหิ่งไคร้ครับ หัวหอมแดง มะพริก ครับ บ่มีหยังหลายครับ นี่ครับเลือดไก่ครับ นี่เลือดไก่ครับ เตรียมเอาลงหม้อครับนี่ก็ ซอยพริกซอยกระเทียมไว้ท่าคนใส่ลาบครับ หม้อต้มกำลังเตรียมลงเอาหม้อครับ ครับไก่ครับ เราบ่ใช้เตาถ่านครับเราบ่มีครับก็เลยใช้เตาแก๊สแทนครับ เหมือนกับคนสิคั่วไก่ครับ หน้าแหล่ๆดำๆนะครับ เฮ็ดกินแซ่บครับ นี่ครับช่องหมอลำสายชิลก็ มีหลายแบบหลายสไตล์ครับ บ่ยึดติดครับ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งครับเดี๋ยวสิเอาไก่ ลงต้มครับ ถ้าเขาคั่วแล้วก่อนครับ เดี๋ยวสิ ตัดไป ตอนต้มโลดเด้อครับเด้อ มาครับผมสิ พาเอาไปลงหม้อครับเครื่องเทศเอาไปลงก่อนครับ เครื่องเทศผมสิไปลงก่อนเด้อครับ ขั้นตอนแรกผมก็สิ ใส่ ตะไคร้ครับ กับมะขามกับข่าครับเอาลงเลยครับ เอาลงใส่เบิดเลยเด้อครับ ที่ขาดบ่ได้ก็คือ เกลือครับพี่น้องแป๊บนึงครับ เลยครับ ครับ ที่ขาดบ่ได้คือเกลือครับ ครับเต็มช้อนเลยครับเทลงเลยครับ ครับผมนี่แหละครับ แล้ว จักหน่อยสิเอาไก่มาลงเด้อครับ ครับ มาในน้ำเดือดแล้วเด้อครับเอาไก่ใส่ครับอ่าเอาใส่เลยครับ เนื้อไก่ที่หายไปคือสิเฮ็ดลาบเด้อครับลาบไก่บ้านนำกันครับ ครับผม ครับเบิ่งหน้าเชฟแล้วครับ เชฟรูปหล่อครับ แต่บ่มีเมียครับ ช่องผมอาจสิ เลอะเทอะแหน่เด้อครับ <laughs>
อันน้องห้อยข้าวต้ม
ข้อยสิต้มครับ แล้วก็สิลาบไก่นะครับเนื้อไก่ครับ ลืมบอกไปครับ ใส่ ใบม่อนนะครับ แบบบ้านเฮาครับ สดบ่วางมือครับชูรสบ่ต้องใส่ก็ได้ครับคันใส่ใบม่อน นะครับ แล้วก็ ปิดหม้อ ครับผม
แล้วก็เนี่ยเนี่ย ใหญ่ตัวน้อยออกมาว่านี่
โอ้เดือดแล้วครับพี่น้อง เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วเบิ่งครับเบิ่งครับ ตอนนี้สิเอา พริกใส่ก่อนนะครับ ครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ด
ว่าแล้วกูจักคุยไว้ก็เออ
เพิ่มความเผ็ดครับ ตักซิมเลยมาครับ มาได้ปั๊มไหมครับ อืม นี่ครับ น้ำปลาครับพี่น้อง น้ำปลาครับ มันยังใส่ไปครับ ไม่มีสูตรครับ <laughs> ต้มไปครับต้มไปสูตรบ่มีครับเดี๋ยวแต่สิเฮ็ดครับ คนเนี่ยครับจักหน่อยครับหอมครับ ต้มไก่บ้านเด้อครับพี่น้อง ต้มไก่บ้านครับ อืมโอเคแล้วครับ ชูรสบ่ต้องใส่ครับคนใส่ใบม่อน นะครับ ใบมะขามอ่อนครับเทลงไปครับ นะครับ เอ้ยสมคักนะครับบัดนี้มักกินสมครับ เดี๋ยวนิดหน่อย ลาบไปครับปล่อยไปนี่ก่อนจะเข้าครับแล้วเอามาปรุงครับ ครับโอ้ยฝ่ายซิมครับ
โอ้ย
เดี๋ยวลาบเป็ดไว้อีพีต่อไปนะครับเด้อเอ้ยเอ้ยลาบไก่
แซ่บหลาย
เฮ้ยตักคำใหญ่ๆเนี่ยเอา
คำนี้คือ ฮ้อนเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า
โอ้ย อืม
ยกนิ้วนำเนี่ย
แซ่บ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 
ยกนิ้วโป้งเนี่ย <laughs> ต้องบังคับ <laughs> ครับผมเนาะ ลาบไก่ไว้ อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้ขอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ